สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับพี่น้อง สายของวันอาทิตย์แล้วกัน <laughs> มื้อนี้วันหยุดเมนูวันหยุดก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วครับพี่น้อง ให้ข้าเจ้าว่าต้องแยกน้ำใส่มาเลยครับ แล้วก็ปรุงมาเลยจากร้านพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิแซ่บโซตายปานใด อันนี้เป็นร้านเดิมนะครับเนาะ เจ้าประจำ อ่ะ มาพี่น้อง มามาเบิ่งใกล้ๆเนาะ อือหือ สามสิบบาทราคาเดิมพี่น้องถึกๆ อันนี้เป็นเล็กน้ำตก มันอยากกินน้ำตกพี่น้อง มันอยากกินเส้นเล็ก อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบบ้านๆพี่น้อง อือหือ แล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า แถวบ้านโคตรเนาะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยสิเจียวหมูเองพี่น้อง แล้วกากหมูน่ะ แบบ อือหือ หอมกระเทียมเจียวพี่น้อง หอมกากหมูเจียว อันนี้ปรุงมาแล้ว เส้นเหนียวนุ่ม มีถั่วให้พร้อมพี่น้อง ถั่วป่นนะครับเนาะ อือหือ มาซิมกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวกล่องน้อยหนึ่งพี่น้อง อืม โอเค ว่าหันปรุงแบบบ่ได้ซิมนะ อืม แซ่บพี่น้อง กากหมูกรอบ สุดยอดครับ อือหือ เสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง วันหยุด กิจกรรมวันหยุดมื้อเช้าเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ วันของข้อยได้ซักผ้า <laughs> อือหือ เนี่ย ความเป็นน้ำตก ความเป็นแบบบ้านๆพี่น้อง มันสิแบบเข้มข้นจั่งซี้แหละ อือหือ แซ่บ อือหือ สุดยอดพี่น้อง เมนูเส้น อือหือ อยากสดแบบนี้เลยนะ อยากกินเส้นพร้อมน้ำนะครับน้ำมันฟิน อือหือ เนี่ย พี่น้องเดี๋ยวความเป็นหมูกรอบอ่ะ เนี่ยความเป็นหมูกรอบแบบเจียวเองอ่ะหมูเจ้า อือหือ ฟิน เนี่ยสามสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวความเป็นแบบ ขายอยู่บ้านเจ้าของธุรกิจเป็นของเจ้าของอยู่บ้านสิพี่น้อง เห็นบ่ปริมาณ ปริมาณก็สิแบบ เต็มถ้วยน่ะมูเจ้า แต่ก่อนนี่เริ่มจากถ้วยละเจ็ดบาท ตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อย เจ็ดบาท พิเศษสิบบาท มาสิบห้ามายี่สิบมายี่สิบห้ามาสามสิบแต่ว่าสามสิบบาทในยุคปัจจุบันนี้ ถือว่าเต็มถ้วยพี่น้อง อือหือ แซ่บ เส้น หรือความเป็นน้ำตกอ่ะพี่น้อง เลือด อืม อือหือ สุดยอด เอาจนอิ่มหอดแรง <laughs> อืม เสียงหมูกรอบพี่น้อง กรอบคัก แล้วหมูลูกชิ้นให้หลายมาก หมูเจ้า หมูกับลูกชิ้นให้หลายแฮง อือหือ เรียบร้อย อิ่มแฮง ไปละพี่น้อง อิ่มโสตาย สวัสดีครับ